สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ผมมิสเตอร์ปอนนะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาไม่ใช่เราสิ ผมจะมารีวิว จอยนะผมจอยบลูทูธนะครับผม นะครับจอย ipega 9023 นะครับ ก็นี่ครับผมนะครับ หน้าตาของมันนะครับนะ ราคาก็อยู่ที่1,090 บาทนะครับนะจอยมือถือนะครับ ในนี่นะไม่ได้เอามาแปะนะของจริงนะครับ จอยมือถือ ipega 9023 นะครับนี่เดี๋ยวข้างหลังนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ก็จะมี อะไรอะ เชื่อมต่อได้อะไร iPhone ไอโอ้ได้หลายอย่างนะครับผม ก็เดี๋ยว ดูเองแล้วกันนะ ไปหาค้นหาดูเองครับว่า มันเชื่อมต่อได้อะไรได้บ้างใช้เชื่อมต่อได้ของ iOS กับ Android นะครับนะ ของ iOS นี่ไม่แน่ใจครับ น่าจะเชื่อมต่อได้ตั้งแต่เท่าไหร่วะ4จุดเหรอ3จุดเท่าไหร่ไม่รู้ครับนะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ Android ก็น่าจะประมาณที่ 3.0 ป่ะหรือไม่รู้มันลืมแล้วมันจำไม่ได้จำไม่ค่อยได้ครับขอโทษด้วยแล้วกันนะครับขอโทษด้วย นะครับขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษด้วย โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมแกะตรงนี้ออกมา โอเค เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์อีกกูไม่ได้โง่กูแกะเป็น <laughs> นี่ครับแกะออกมานะครับ บังทำไม นี่ครับ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้นะของ Joy ipega 9023 นะครับ นี่นะครับ โอเค มีเหมือนว่าจะมีลายมี เขาเรียกอะไร นั่นแหละลืมกัน <laughs> เล่นลายทุกวันแต่ไม่รู้มันคืออะไร นี่นะครับนะ โอ้โหใครจะอ่านหมดวันเนี้ย ช่างมันครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคแล้วมาดูส่วนของ <laughs> อันนี้ก่อนนะกัน อันนี้เป็น ที่ชาร์จของ Joy ipega 9023 นะครับนะนี่ชื่อโอ้โห ชื่อโคตรยาวเลยนะครับขอแกะอันนี้ก่อนออกก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอพันไว้ในนี้เดี๋ยวมันหายพันไว้ โอเคนะครับพันไว้ก่อน ความยาวของมันก็วัดได้แล้วครับนะวัดดูแล้วประมาณ1เมตร 1 เมตรเต็มๆนะครับนะ สำหรับสายชาร์จของจอย ipega 9023นะครับ ขอม้วนเก็บก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน มันดูส่วนของจอยนะครับนะ ดูส่วนของจอยแล้วกันนะครับ นะครับดูส่วนของจอยนะครับอ้าวจอยหายไปไหนวะ จะมีการเล่นมุกอีกโอ้ยเดี๋ยวกล่องหาย นี่มีการเล่นมุกอีกไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่เป็นกล่องครับ นี่ครับมาดูส่วนของจอยนะครับ เป็นจอยบลูทูธนะครับ นี่นะครับผมจอยบลูทูธนะครับ โอเคแล้วก็ ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง นี่ตรงนี้นะครับนะสามารถดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อุ้ยมองไม่เห็น ถ้าเกิดเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับจะเป็นการล็อกนะครับนะเราจะไม่สามารถดึงออกได้นะครับฝั่งนี้มันเป็นสปริง เป็นสปริงนะครับผมเป็นสปริง ถ้าเกิดดึงมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวดูดึงออกมาได้นะดึงได้แต่ฝั่งนี้นะครับ พอเรากด ปลดล็อกตรงนี้ออก นี่ผมนะครับ ประมาณ iPad ได้เลย ประมาณ iPad ได้เลย นะครับประมาณนี้อุ้ยไม่ถึง ปิดก่อนล็อกไว้ด้วยโอเค ดูส่วนของข้างหน้านะครับนะ เดี๋ยวขอดูคู่มือก่อนแป๊บนึงครับนะคู่มือการใช้ ต้องละเอียดต้องละเอียด นี่ครับนี่ ด้านบนนี้นะครับผมด้านบนนี้เดี๋ยว วะแสงไม่เห็นมีเลย โอเคนี่ก็เป็นL1 L2 นะครับ ส่วนของด้านขวานะครับก็เป็นR1 กับ R2 นะครับโอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มอะไรเนี่ยปุ่ม Y นะครับผมข้างด้านบนนี่ปุ่ม Y ปุ่ม X ปุ่ม A ปุ่ม B นะครับนะ ด้านนี้ก็มี ปุ่ม อะไรเนี่ยเพิ่มเสียงนะครับปุ่มเพิ่มเสียงครับปุ่มแรกครับปุ่มเพิ่มเสียง อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเพลง stop เพลงเล่นเพลง อ๋อโอเคเปลี่ยนเพลงกันเปลี่ยนไปข้างหน้าข้างหลังนะครับนะ อันนี้เป็นปุ่มลดเสียงนะครับนะโอเค ส่วนของทางด้านนี้นะครับก็มีปุ่ม คนเรียกปุ่มอะไรวะ ช่างมันนะครับปุ่ม แบบ นั่นแหละนะครับ <laughs> นี่ก็มีปุ่มอะไรวะ ไม่ทราบกันครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเปิดเจ้าจอยนี้ขึ้นมากันนะครับ ก็เรากดไปที่ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ปุ่มตรงกลางนี่นะครับนะปุ่ม Home กับปุ่ม A เดี๋ยว <laughs> ปุ่มตรงกลางนี้นะครับนะปุ่มตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยเห็นไหมตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี้นะครับนะปุ่ม Home กด พร้อมกับตัว A นะครับแล้วมันจะมีไฟ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะครับข้างบนนะครับข้างบนนี้นะครับโอเค กดพร้อมกันนะครับ เห็นไฟไหมครับหน้าโอเค แล้วก็พร้อมจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราแล้วนะครับนะคือโทรศัพท์นั่นแหละนะ แล้วก็นี่ก็เป็นโทรศัพท์ที่ผมจะมาเชื่อมต่อกับจอย ipega 9023 ครับโอเค ก็ทำการเปิดบลูทูธเลยครับ เดี๋ยว บลูทูธนะครับผม ชื่อ จอยนี่นะครับนะ ipega อะไรวะเนี่ย ช่างมัน นี่ครับ ipega เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับนะอันนี้มันเป็นลำโพงผม รอมันยกเลิกก่อน แล้วก็พอเชื่อมต่อปุ๊บก็เล่นเลยนะครับนะมันเล่นได้ หลายเกมนะ แต่เดี๋ยวนี้เราแต่วันนี้เราจะมาเล่นMinecraft นะครับนะเชื่อมต่อกับ Minecraft ดู ลองแป๊บนึงครับ โอเคเนี่ยครับเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ไฟตรงจอนี้นะครับนะมันก็จะขึ้นค้างไปนะครับแสดงว่ามันเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ให้เราทำการเอาง้านี่ออกมานะครับนะตรงเนี้ยง้าออกมา เอ้ยเดี๋ยว แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับนะเพราะว่า โทรศัพท์ผมมันใหญ่นะ คือมันใส่ไม่ได้ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดไม่ง้าเนี่ยก็ใส่ไม่ได้เห็นไหมมันตันเห็นไหมต้องง้าออกนิดนึง ก็เดี๋ยวถอดเคสด้วยดีกว่านะครับถอดเคสด้วย เพราะว่ามันจะติดหนึบไงเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับตรงเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆอะไรยางเปล่าวะ มันเป็นยางนะครับอุ้ยกองสั่น <laughs> กองสั่น โอเคนะครับก็เนี่ยพอติดกับนี้มันจะแบบมันจะหนึบเลยนะครับนะ โอเคแล้วก็ล็อกให้พอดีนี่นะครับนะจะเห็นได้ว่าจะมี เขาเรียกอะไร กรอบสีแดงๆอุ้ยไม่ใช่อันนี้สิ กดออกไงเนี่ยโอเคกดออกไป กดออกสิ มันจะมีนี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยว อ๋อ นี่ครับ มันจะมี ไอ้แถบกรอบสี อะไรก็ไม่รู้สีขาวๆนะครับเนี่ยให้มันรู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเห็นปะเห็นปะ นี่นะครับแสดงว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับกดออกก่อน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับนะโอเคก็กดเข้าไปเลย ไม่ใช่ปุ่มนี้ ไม่ใช่อีกเอ้ากดที่หน้าจอเลยกันโอเค เรื่องมากเหลือเกินนะครับแต่ข้อเสียมันจะอยู่ที่ว่าเราจะไม่สามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับนะผมเคยลองอยู่นะครับ มันพิมพ์ไม่ได้ นี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับนะ ก็รอมันแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่A นะครับนะ เนี่ย A เห็นไหมปุ่มด้านล่างเนี่ยปุ่ม A เนี่ยมันก็เขียนบอกอยู่เนี่ยกด A ไป กดปุ่มผิด เดี๋ยวดูเหมือนว่ามันจะ กดไม่ตูน เดี๋ยว อ่ะมันยากแล้วใช่ไหมกดงี้เลยกัน โอเค เป็นหนึ่งเวลาเข้าเกมนี้มันเข้ายากโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะรอเรียนก่อนแล้วกันครับจะไปเข้าไปหาเพื่อน รอเรียมก่อนรอเรียมก่อน เรียมก็ช้าเหลือเกินครับ อ๋อลืมไปผมปิด Wi-Fi ไว้ โทษครับขอโทษ ปิด Wi-Fi ไว้โทษทีโทษที ก็รอเป็นชั่วโมงเลย <laughs> โอเค กดนี้ไปนะกดไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวจะพยายามเล่นไกลๆ โฟกัสสิ โฟกัสปั๊บ โอเค เอา กดไม่ค่อยไปครับต้องกดนี้ โอเคได้แล้วอ่ะ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอมันรอเรียมขึ้นมาก่อน เรียมมันช้าเรียมมันช้ารอแป๊บนึงครับผม เน็ตมันกากครับผมมันอยู่บนห้อง ต้องเข้าใจ แป๊บนึงครับเน็ตมันช้า โอเคจอไอ้กล้องก็สั่นเหลือเกิน กล้องสั่นกล้องสั่น อ่ะไม่รอแล้ว เข้าเซิร์ฟธรรมดานี่แหละ เอาสร้างเซิร์ฟใหม่อันนี้ไม่ใช่ลบทิ้ง สร้างเซิร์ฟใหม่แล้วกัน ข้อหาเรียมไม่ยอมมา สร้างเซิร์ฟใหม่ โอเคครับเราก็จะไปลองดูกันเลยแล้วกันนะครับรอมันโหลดก่อน นะครับผม นะครับผมจอย ipega 9023 นะครับ นี่นะครับเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขอขยับก่อน ดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหา ตัดคลิปแป๊บนึงครับ ตัดคลิป โอเคครับมาแล้ว เมื่อกี้มันไอ้นี่ครับผมมัน เกิด ผิดพลาดการเทคนิคนะครับเกิดข้อผิดพลาดการเทคนิค นี่นะครับนะก็ เป็นแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมมองนะผมเปลี่ยนแบบ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายนี้เลยถ่ายนี้เลยกว่านะจะได้รู้นะครับผมต้องกดอะไรมั่ง กดตรงนี้นะครับผมเป็นการเดินนะครับนะเป็นการเดินหน้าเดินหลังนะครับนะเนี่ยเดินหน้าไปเดินหลัง ฝั่งนี้นะครับผมเป็นการหมุนนะครับนะหมุนหน้าจออุ้ย ต้องปรับเกมด้วยนะครับนะปรับให้มันหมุนอันนี้หมุนเร็วเว้ยมันหมุนเร็วไปป่าวะ ประมาณนี้ก็พอนะครับนะประมาณนี้ก็พอ ก็กดออกนะครับผม โอเคนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดตรงลงเนี่ยกดไอ้ปุ่มลงเนี่ยเดี๋ยวนะให้เดินเดินให้ดู เนี่ยกดปุ่มตรงนี้นะครับนะมันจะเป็นการทิ้งของครับเนี่ยปุ่มเนี่ยเห็นไหม ปุ่มเนี่ย ดูนะครับ เนี่ย ทิ้งของครับทิ้งของ แล้วก็กดตรงนี้นะครับไอ้กดตรงไอ้เนี่ยตัว B เราจะย่อนะกดตัว B เราจะย่อ กดตัว Y มันจะเป็นการเลือกของนะครับแล้วก็กด B เป็นการออกนะครับ กด X เป็นการคาบของในตัวเอากด X อ๋อคาบไม่ได้มันเป็นเกมโหมด กด A เป็นการกระโดดนะครับกด A เป็นการกระโดดนะครับสองครั้งเป็นการบิน ถ้าเกิดจะบินขึ้นก็กดค้างไว้กด A ค้างไว้นะครับถ้าเกิดจะลงก็กด2ครั้ง นะครับอันนี้เรียนรู้เอง <laughs> เรียนรู้ด้วยตัวเองนะเนี่ย ถ้าเกิดจะ อันนี้อ๋ออันนี้กดถ้าเกิดกดตรงนี้ก็เป็นการย่อนะครับกดตรงนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมองนะครับนะกดตรงนี้ เนี่ยมุมมองนะครับผมเป็นมุมมองมุมมองที่2ใช่ปะ เดี๋ยวเอาเป็นมุมมอง3แล้วกัน นะครับมุมมอง3โอ้ มุมมอง3ครับ เดี๋ยวจ้าบังหน้า เดี๋ยวเราโฟกัสดิ โอเคนะครับนี่ก็เป็นมุมมอง3นะครับกดอีกทีก็เป็นมุมมอง1เหมือนเดิม นี่นะครับ แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้เนาะแล้วก็นี่นะครับผมL1 นะครับผมเป็นการเลื่อนของนะครับ L1 เป็นการเลื่อนของไปทางซ้าย นะครับถ้าเกิด R1 เป็นการเลื่อนของทางขวานะครับนี่ครับ เห็นไหมกดนี่นะ แบบมันจะเลื่อนของได้นะครับ แล้วก็L2 นะครับ L2 เป็นการวางของครับ L2 เป็นการวางของ เนี่ยวางบล็อกเข้าไปเนี่ยแล้วก็ R2 เป็นการทุบบล็อกนะครับ นี่นะครับนะ เดี๋ยวโฟกัสสิ นี่นะครับมันก็จะมีแค่นี้แหละ ก็ไม่ได้ว่าก็มันก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ แล้วก็สามารถเปิดเพลงได้ด้วยนะครับนะเปิดเพลงในตัวได้นะครับผมกด กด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 ไม่ใช่ละ กดไปที่ตัวนี่ครับผมปุ่มเปิดเสียงเนี่ยไอ้ปุ่มเปิดเพลงเนี่ย นี่ครับ พอ นะครับก็สามารถอันนี้ได้นะครับโอเค แล้วก็เบาเสียงโอเคนะครับก็สามารถเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงก่อน iPhone จะมาแดนในตัวเลยครับนะจะมาแดนเลยนะ โอ้ พอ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  มันไปแล้ว <laughs> มันไปใหญ่แล้ว โอเค แล้วก็ craft ของเหรอครับ เดี๋ยว craft ให้ดูไหมก็ craft เหมือนธรรมดาแหละ craft ธรรมดาแหละ ส่วนมากผมจะแบบ craft แบบว่ายังไงอะ เดี๋ยวให้ดู กด Y กันเลือกของ craft ของครับก็เดี๋ยว craft ของให้ดู เดี๋ยว เป็นฝั่งนี้ดิโอเค craft ของนี่เนี่ย craft ของก็กดเลื่อนเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว เนี่ยครับของก็กดเลื่อนเนี่ยกดเลื่อนตรงนี้นะครับกดเลื่อนไป สมมติเราจะเอาโต๊ะ craft ใช่ไหมครับ ให้เรากดไปที่ A นะครับนะกดที่ A อุ้ยมุมโอ้โหกล้องสั่นเลยกล้องกับหันเลย กดที่ A ครับมันจะเป็นการ craft ของครับ นะครับกด A craft ของ แล้วก็กดB เป็นเพื่อเป็นการออกนะครับ กดอะไรวะ กดอะไรวะ กด เดี๋ยวกดไปที่กล่อง นี่ครับเห็นไหมโต๊ะครับ2อัน กด B เป็นเพื่อเป็นการออก กด L2 เป็นการวาง ครับผมกด L2 เป็นการวาง นี่ การวางอย่างนี้ครับเวลาทุบก็กด R2 ทุบแค่ครั้งเดียวเองกดแค่ครั้งเดียวอ่ะวางทุบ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  พอ โอ้ พอ โอเคครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับจอย ipega 9023 นะครับนะใครสนใจนะครับก็ไป หาสั่งได้นะครับตามเว็บไซต์แต่ผมไม่มีเว็บไซต์ให้ไปสั่งนะดิขอโทษด้วยนะครับคือผมไปซื้อใน ห้างนะครับนะห้างฮาร์เบอร์มอลล์พัทยานะครับนะ ตรงนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆกับฮาร์เบอร์แหละ นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับผมบ๊ายบายครับอ๋อเดี๋ยวลืม โอ้ลืมโทษ <laughs> แป๊บหนึ่งวันหนึ่งลืมไปอีกอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวขอกดถ้าเกิดคุณจะปิด เจ้าจอยนี้นะครับนะให้คุณกดไปที่บลูทูธนะครับ บลูทูธนะครับสังเกตตรงไฟด้วยนะครับสังเกตตรงไฟด้วยนะครับนะ เดี๋ยว กดไปที่บลูทูธนะครับผมแล้วก็กดปิด พอปิดบลูทูธใช่ไหมครับปั๊บ สังเกตไฟ จะดับทันทีนะครับนะ หรือคุณเนี่ยกดเปิดกดเปิด ก่อน กดเปิดก่อนนะครับกดเปิด นะกดเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบคุณ แบบว่าอะไรอ่ะ อันนี้เปิดใช่ไหมแล้วแบบไม่รู้ว่ามันจะแบบ ยังไงอะสมมุติว่าแบตหมดพอดีอะแบบกำลังเปิดจอปุ๊บแบตหมดพอดี ก็รอมัน รอไว้เดี๋ยวมันก็ดับเองนะครับรอไปนะครับสมมตินะครับแบบว่า ไม่รู้จะทำหายดีแล้วแบบสมมติโทรศัพท์น้องเล่นอยู่แบบน้องไม่เล่นก็ ก็รอมันไปรอนานๆเดี๋ยวมันก็หมดเองเดี๋ยวมันก็ดับ นะครับ เอาเก็บอันนี้ก่อน เก็บโทรศัพท์ แล้วก็วิธีการชาร์จแบตนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับดูตรงนี้ครับนะเห็นไหมเห็นปะ เดี๋ยวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่เห็นไหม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  แล้วก็เอาที่เสียบ เดี๋ยวครับผมขอต่อ ปลั๊กก่อน นะครับผมต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้วหัวชาร์จไม่รู้ครับไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าที่เพื่อนผมให้มามันไม่มีหัวชาร์จนะครับอันนี้เป็นหัวผมนะครับหัวชาร์จผม ของผมเอง ตั้งกล้อง แล้วก็ชาร์จ ดูรูนะครับนะดู ให้ดีนะครับนะมันเอาด้านไหนออกด้านไหนขึ้นด้านไหนลงนะครับดูที่มันดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบนะครับนะค่อยๆเสียบนะของมันแพงนะครับ ใช้อย่างทะนุถนอมนะครับ เสียบปั๊บ โอเค นี่นะครับไฟมันจะขึ้นด้านล่างนะครับนะด้านล่างไม่ใช่ด้านบนนะครับด้านล่างนะครับนะด้านล่างนี้นะครับ มือบัง ด้านล่างนี้นะครับนะ โอเคนะครับก็ ชาร์จประมาณ กี่ชั่วโมงวะ10 ชั่วโมงเหรอ ชาร์จประมาณ5 ชั่วโมงมั้งก็เล่นได้ประมาณ10 ชั่วโมงอ่ะเล่นได้ประมาณ10 ชั่วโมงอ่ะคือเอาง่าย ชาร์จทั้งวันอ่ะแบบตอนนอนใช่ไหมครับคุณก็ชาร์จไปทั้งวันทั้งคืนเลย ชาร์จไป แล้วก็พอตื่นเช้ามาก็ได้เล่นแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอเค โอเคครับก็ขอตัวลาก่อนครับผมสำหรับ การรีวิวจอย ipega 9023 นะครับ ก็ขอฝาก ไว้เท่านี้กันครับนะ ใครสนใจนะครับก็ไป หาติดต่อเองครับเดี๋ยวผม จะลองหาลิงก์ การ สั่งซื้อจอย ipega นี่ครับนะเดี๋ยวจะลองหาให้ดู นะจะลองหาให้ นะครับ ราคาผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ผมไปซื้อที่ร้านมันไงก็1,090 1,090 บาทครับ เดี๋ยวจะลองหาให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่เจอก็นั่นแหละก็หาไม่เจอนั่นแหละ นะครับขอตัวลาก่อนนะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม